ร้อยแล้วจ้าพี่น้องซุปบักมี่นกนาสิตักให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ซุปบักมี่ผู้ใดได้กินแซ่บๆมาค่ะเนาะนี่ค่ะมากินนำกันข้าวเหนียวร้อนๆจ้าซุปบักมี่กินกับปิ้งซี้นหลอดนะคะคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ นกนาสิตักให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะมากินนำกันผักเฮาก็มีมื้อนี้ผักกาดหินค่ะพี่น้องผักกาดหินผักงูเงี้ยวบักแตงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาเบิ่งนกนาก็โรยด้วยผักอีกเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายก็โรยด้วยผักนะคะงาเต็มสวนเลยจ้าหอมๆ มากินนำกันจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปพบพ้อกับเสียนกนาอีกแล้วจ้ามื้อนี้นกนาสิพาพี่น้องซุปบักมี่เนาะจ้าเนาะนี่นกนาต้มสองน้ำแล้วจ้าฟดลงๆเลยบักมี่หน่วยหนึ่งนกนามาปอกแล้วฝานเป็นเป็นเลียนเป็นเลียนเป็นกลมๆอะนะคะ ดีๆบักมี่ที่เฮาต้มนี่พี่น้องจะเป็นบักมี่ฝายเด้อค่ะบ่แม่นบักมี่หนังบักมี่หนังที่เฮากินกันนำตลาดที่เพิ่นขายน่ะบักมี่หนังจ้า บักมี่ฝายเฮาไว้แต่ซุปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมาต้มนกนาก็บ่ได้ต้มใส่เกลือต้มธรรมดานี่ล่ะจ้ะต้มแล้วก็เอาจิ้มเอาส้อมจิ้มจิ้มเบิ่งถ้ามันสิเละๆที่มัน โอเคมันนิ่มแล้วเฮาก็เอาจ้ะเฮาพร้อมที่จะซุปนะจ้ะเนาะ ถ่านต้มบักมี่นี่ใช้ถ่านเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเบิดถ่านหลายสุดแล้วจ้ะซั่วสิได้กินไปพ้อในตอนซุปจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะนกนาพ้อคลิปใดก็สวัสดีนี่พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะบักมี่ที่นกนาต้มจ้ะ หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ฝานเป็นเลียนเป็นเลียนค่ะนี่ นะคะนี่มื้อนี้นกนาสิซุปบักมี่สู่กินค่ะ ซุปบักมี่นกนาบ่ได้กินเป็นสิบปีแล้วพี่น้องไผบ่ได้กินนกนาเม่นมานี่เด้อจ้าเด้อ จังว่านกนาสิป่นสู่กินมื้อนี้ค่ะซุปบักมี่บ่เผ็ดอ่ามาจอครกเลยจ้า ต่อไปนกนาก็สิใส่พริกผงจ้า สิใส่จัก สองช้อนนี่ล่ะสองช้อนครึ่ง เผ็ดหน่อยก็แล้วแต่เฮาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ปลาทูนกนาทอดแล้วเด้อค่ะนี่ปลาทูนกนาทอดเอาบ่ได้ต้มจ้า อันนี้ซุปบักมี่ใส่ปลาทูจ้า ปกตินกนาก็บ่ใส่ปลาทูหลายหรอกจ้า แต่ว่ามื้อนี้บักมี่มันหลายเนาะค่ะเนาะให้มันได้รสสัมผัสบักมี่ เฮาก็ตำให้มันละเอียดจ้ะพี่น้อง เสียงดังแหน่เด้อจ้าเด้อ อ่ะ นกนาก็สิเอาอันนี้ลงเลยจ้านี่มาเบิ่งนี่จ้าเดี๋ยวนกนาจังสิรีวิวให้เบิ่งผักเนาะค่ะเนาะขออนุญาตใส่มือเด้อจ้านี่บักมี่เฮาต้มแล้วนกนาสิบ่เอาอ่อนทางในมันหามันแข็งแต่ว่าถ้ามันอ่อนก็เอาโลดจ้าอันนี้บักมี่นี่บักมี่ฝายเด้อค่ะพี่น้องบ่นบักมี่หนังถ้าบักมี่บักมี่หนังนั่นเพิ่นเอาไว้กินสุกค่ะ บักมี่ฝายเพิ่นใส่ซุปค่ะพี่น้องนี่มันเละแห้งแล้วค่ะนี่นกนาต้ม จักเท่าใดน้ำค่ะเบิดถ่านบักหลายเทื่อหนึ่ง ต้มถ่านค่อยๆต้มไปเนาะจ้ะเนาะ มันคืออยาก หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ถ้าหน่วยแก่หลายก็บ่ได้เด้อค่ะต้องออกสีอ่อนๆนกนาเว้าผิดหน่วยใหญ่ซื่อเนาะค่ะเนาะ อันข้างในมันมันแก่นกนาก็สิบ่เอา เนาะค่ะเนาะโอ้นกนาเอามีดก่อนจ้าพี่น้อง นกนาจะเอามีดนี่ล่ะค่ะมันจะเสียนี่นะซุปบักมี่ให้มันนั่นเขาเจ้าสิมันออกเละๆในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะแต่นกนานั่นบ่มักเละเท่าใดดอกให้มันเห็นตอนบักมี่แหน่เนาะค่ะมันจะเหนียวเอาซ้ำเอาได้นี่ล่ะบ่เอาเบิดดอกพี่น้องมันสิหลายอยู่ค่ะมื้อนี้มันก็ผักให้มาเบิ่งโคกไว้เลยพ่อฝนก็สิมาทางบ้านฝนตกดีบ่ค่ะพี่น้องบ้านนกนาฝนตกดีดีช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะพายุอีหยังก็นกนาก็จำชื่อมันบ่ได้ดูแลสุขภาพเนาะค่ะเนาะอาหารในตำนานขออนุญาตได้จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องนกนามันบักมี่ก่อนอ่าแล้วแล้วล่ะค่ะบัดแล้วเราก็มาตำกันเลยจ้ะพี่น้องค่ะอาหารนกนาตำปลาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะอืมฝนมาล่ะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนจ้ะพี่น้องมื้อนี้นกนาสิเอาไปให้หมู่กินอยู่โรงเรียนนำจ้ะหมู่เพิ่นว่าเฮ็ดแล้วเอามาให้กินนำแหน่เด้อว่าซั่นโอ้เสียงฝนเสียงดังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องตำให้มันปลากับอันบักมี่ให้มันเข้ากันนกนาก็หยุดไปคราวหนึ่งค่ะฝนตกดังนกนาตำต่อค่ะพี่น้องนี่ละเอียดแล้วค่ะนี่พอดีเนาะค่ะมันกำชับไปลาดจักหน่อยนะค่ะได้เรียบร้อยแล้วปลาทูก็อยู่ในนี้เรียบร้อยค่ะพี่น้องมันต่อไปเราสิมาปรุงกันจ้าปรุงเฮานกนาก็ใส่น้ำปลาแดกต้มสุกนะจ๊ะพี่น้องซุปบักมี่นี่สิบ่คือป่นแนวอื่นนะคะเด้อบ่ได้ต้มใส่บักมี่ปลาแดกนะคะใส่ปลาแดกแล้วเราก็ใส่ชูรสค่ะหน่อยหลายก็แล้วแต่เฮานกนาสิใส่หลายเติบมื้อนี้เพราะว่าหลายแฮงเนาะค่ะเนาะบักมี่เฮาซุปเพื่อพี่น้องนำต่อไปเฮาก็ตำให้มันเข้ากันก่อนน่าสิลงน้ำปลาไปนำเลยค่ะหน่อยหนึ่งอาหารอีสานเฮามันแซ่บอยู่น้ำปลาร้านี่ล่ะเพิ่นเม้นมาอยู่เพิ่นว่ายี่ห้อใดนกนาก็ใช้ยี่ห้อนั่นล่ะค่ะผู้อีวันตำบักหุ่งก็ได้แกงก็ได้เนาะจ้ะเนาะโอ้มีหลายแฮงพี่น้องตำให้มันเข้ากันจ้ะอืมโอ้เรียบร้อยแล้วจ้าจอครกเลยนกนาขออนุญาตชิมเด้อจ้าอืมมันหลายนกนากาบ่ทันได้น้ำปลาแดกใส่เบิดเลยอ่ะนะคะเนาะซุปบักมี่เฮามันแซ่บอยู่ไสพี่น้องอยู่ง่าค่ะนกนาขัวง่าแบบหลายเลยมื้อนี้ใส่ง่าหลายๆโลดหอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ชิมดีกว่า อ่ะโอเคแล้วจ้าต่อไปเฮากะ ใส่งาเลยจ้ะพี่น้อง งาน้องนาสิใส่เอาไว้ถ้าไว้ห้อยน้ำเนี่ยงาใส่หลายๆแล้วแล้วถ้าพูดมักหน่อยมักหลายเนาะค่ะพี่น้อง ผักตามเลยจ้าผักเฮาก็มีผักหอมป้อมนะคะเบิ่งโคกเลยพ่อ ผักหอมป้อมผักชีเฮาล่ะค่ะผักชีใบเลื่อย ต้นหอมเนาะค่ะนกนาสิมักใส่หลายๆหรอกค่ะเนี่ย หัวหอมหั่นบวกกับปีกนะคะ หั่นใหญ่ๆนั่น ใบตะห้อยหนามันนำกัน ทำให้มันเข้ากัน ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ซุปบักมี่แซ่บๆแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องยั่วๆค่ะ เป็นจะแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวนกนาสิไปตักใส่ถ้วยให้เบิ่งนกนาบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้า นกนาไปโรงเรียนนกนายากนะคะเฮ็ดกับข้าวกับเช้าแล้วก็เดี๋ยวไปสู่หมู่กินนำแล้วค่ะ ครอบครัวได้กินนำจ้าพี่น้อง อ่าเรียบเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ ข้างหน้าก็สิห้อยด้วยผักอีกจ้า ตามด้วยหัวหอมค่ะ ลูกโดดจ้า งานิดนึงนะคะ ซุปบักมี่เฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องซุปบักมี่น้องนาสิตักให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ซุปบักมี่ผู้ใดได้กินแซ่บๆมาค่ะเนาะนี่ค่ะมากินนำกันข้าวเหนียวร้อนๆจ้าซุปบักมี่กินกับปิ้งซี้นหลอดนะคะคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ น้องนาสิตักให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะมากินนำกันผักเฮาก็มีมื้อนี้ผักกาดหินค่ะพี่น้องผักกาดหินผักงูเงี้ยวบักแตงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะมาเบิ่งน้องนาก็โรยด้วยผักอีกเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายก็โรยด้วยผักนะคะงาเต็มสวนเลยจ้าหอมๆ มากินนำกันจ้าพี่น้อง